เมนูข้าวหมดหม้อ วันนี้ ผัดพริกแกงหมูหน่อไม้ดอง เครื่องปรุงสำหรับ1จานครับ เริ่มกันเลยครับ วันนี้ โอ้ ว่าแล้วไม่เข้าที่เข้าทาง จวด พริกแกง พอให้ฉุน เติมน้ำลงไปเล็กน้อย หอม หมูสับ การที่ใส่น้ำลงไปเล็กน้อยก่อน นะ มันเป็นความชอบส่วนตัวของผมด้วย คือหมูเราอ่ะ มันจะไม่กระด้าง พอมาถึงขั้นตอนนี้ เพิ่มไฟขึ้น หอมพริกแกงครับ พริกแกงไม่ได้ทำเองครับเจ้านี้ บอกได้เลยว่า อร่อย พอเริ่มสุก น้ำมันหอยครับ รอบนี้ที่ผม ใส่น้ำมันหอยเร็วเพราะว่าผมอยากให้ตัวของหมูอ่ะ มันมีรสชาติของน้ำมันหอย และส่วนเครื่องทั้งหมดเนี่ยผมจะใส่ลงพร้อมกัน เพื่อให้ พระเอกของเราเนี่ยหน่อไม้ดองเนี่ยยัง โดนเครื่องปรุงน้อยที่สุด ผัดเลยครับ ถ้ามันแห้งไปก็ เติมน้ำได้ตามชอบเลยนะครับ บางคนก็ชอบผัดแบบ น้ำเยอะบางคนชอบแบบไม่มีน้ำเลย บางคนชอบคลุกคลิก ส่วนผมก็คลุกคลิกนิดนึง ผง น้ำปลาผัดพวกนี้จะง่ายครับเพราะว่า รสชาติของวัตถุดิบอ่ะ มันชูตัวมัน อย่าง หมู ผัดให้นุ่มก็ยังคงมีรสหมู แล้วก็ตัวพระเอกของเราก็คือ ตัวหน่อไม้ดอง กะเพราลง กะเพราตามชอบครับวันนี้ เรา ใส่เยอะ โอ้โห เนี่ย พอกะเพราสลบแล้ว ตักเสิร์ฟครับ เมนูง่ายๆ ทำเมื่อไหร่ ข้าวหมดหม้อทุกที พริกแกงหมู หน่อไม้ดอง พร้อมเสิร์ฟครับ